รายการกันครับผมคุยได้เลยครับ
คุณตี หวัดดีหวัดดีคุณตีหวัดดีหวัดดีโอ้โหติดต่อคุณตียากจังเลย
สวัสดีครับ ว่างแล้วโทรกลับทันทีครับว่างแล้วโทรกลับทันทีครับ
คุณตี คุณตี
ครับผม
คืออย่างนี้ผมมีของที่อยากรบกวนฝากคุณตีขายเนี่ยค่อนข้างหลายชิ้น ทีนี้อยากจะทราบว่าหรือ
อ๋อ
จะติดต่อคุณตีหรือจะไปหาคุณตีคุยกันเนี่ยให้ทราบรายละเอียดเนี่ยคุณตีอยู่ที่ไหนล่ะ
อ่ะโอเคอันดับที่หนึ่งนะครับเวลาพี่คุยเรื่องพวกนี้กับใครเนี่ยถ้าเขาบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอ่ะเหล่านั้นคือโจรโอเคไหมฮะ
อืม อ๋อผมไม่เอาเลยเจอเยอะเลยคุณตี
เข้าใจใช่ไหมฮะ อ่า อ่าโอเคเวลาพวกโจรอ่ะพวกโจรมันจะแอบพาพี่ไปทักแชทส่วนตัว
คุณตี เจอเยอะเลย ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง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 
แล้วไม่ได้ออกเหมือนตอนเนี้ยเราอยู่ในรายการคนจะเห็นเราอยู่ประมาณ400,000คนเวลาคุยกันเนี่ยคนก็จะเห็นพวกเราคุยกันเนี่ยประมาณ400,000คน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการขายของตีมีทั้งหมด2วิธีครับให้พี่อะเข้ามาที่
อ่าอ่า
Facebook มานพแซ่ล้อ พอเข้าไปที่
แล้วไงฮะ
Facebook มานพแซ่ล้อเสร็จปุ๊บเนี่ยใต้คลิปที่1ที่ตีปักหมุดไว้อะใต้คลิปที่1ที่ตีปักหมุดไว้เนี่ยจะมีคนเห็นประมาณ400,000คน พี่ก็แค่ขายให้ถูกไอ้นี่คือยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะก็คือพี่ขาย
โอ้ทีนี้
เนี่ยครับเดี๋ยว <chuckles>
คุณตีครับข อโทษนะ
ครับ
คือเฮียเนี่ยอายุมากแล้วและไอ้เล่นพวกเนี้ยเฮียไม่ชำนาญเลยบอกตรงๆเลยสารภาพเลย
อ่ะ ได้ได้
ทีนี้อยากจะเจอตัวต่อตัวแล้วก็จะเอาของไปให้ดูกันเลยอะว่ากันเลยอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
ไหวไหม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุยต่อให้จบ
อืม
จะได้เข้าใจทีเดียว process ก็คือหนึ่งตีมีช่องให้ทุกคนเนี่ยสามารถโฆษณาฟรีได้ก่อนพอตกลงกันได้ใต้คลิปอ่ะเออตกลงกันได้ใต้คลิปก็จะมีขั้นตอนให้ไปเก็บเงินปลายทางกันจะไม่มีใครหลอกใครได้เลยในขั้นตอนนี้ครับก็จะมีกลุ่มให้ขายฟรีกันโดยที่ตีไม่ได้ค่าอะไรนะแค่ตีทำช่องเอาไว้เฉยๆ
อ่าอ่าอ่า คือไม่เป็นไรคุณตีไม่มีปัญหา
แล้วก็สอง
ไอ
สองจะ
ครับครับครับขอโทษนะคือไม่มีปัญหาเรื่องคอมมิชชั่นหรืออะไรนะฮะเพราะผมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าคนเราทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องแบ่งผลประโยชน์กันนะเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ อ่าอ่า ได้ ได้ฮะ อ่าวิธ
ทีนี้มันทำยังไงผมจะเจอคุณตีได้
ีเนี้ยครับ แป๊บหนึ่งครับพี่แป๊บหนึ่งแล้วก็วิธีถัดไปอะครับวิธีถัดไปก็คือหมายถึงว่าส่งของมาให้ตีช่วยขายเลยไอ้ตรงเนี้ยถ้าหลังจากที่ขายได้อะค่อยแบ่งกันจะไม่มีการเรียกอะไรก่อนทั้งสิ้นแต่ตอนเนี้ยประเด็นก็คือตีต้องผลักของป้าแดงให้หมดก่อนแล้วก็ของอีกคนนึงชื่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอดีตีรับไว้สองเจ้าแล้วไงตีอยากให้หมดเป็นเจ้าเจ้าอีกคนนึงชื่อพี่ชาต
อ๋อ ทีนี้ผมจะเจอคุณีตีได้ที่ไหนฮะโทษโทษ
ของตีนะครับพี่สามารถส่งของมาได้เลยเพราะตอนนี้ป้าแดงก็ส่งของมาพี่ชาตรีก็ส่งของมาแต่ว่าตอนนี้ของพี่อะอย่าเพิ่งส่งเพราะว่าตีต้องการเคลียร์เป็นเจ้าเจ้าให้จบคือตอนนี้ของพี่ชาตรีอะยังอยู่เต็มกล่องเลย ก็คือเดี๋ยวพี่ส่งมาก็จะเสียเวลาเพราะตีต้องผลักให้ป้าแดงเสร็จก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นของพี่ชาตรี
โอ้โห ไม่ใช่ไอ้ครับครับเข้าใจคุณตีคืออย่างนี้ฮะจะรบกวนคุณตีว่าคุณตี
ครับ
จะสะดวกไหม คืออยากจะเจอคุณตีแล้วก็เอาของไปให้ดูก่อนดูแล้วก็เราคุยรายละเอียดกันแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยจะสะดวกไหมฮะ
อืมไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่ตีอะอยู่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและคอนเซปต์ตีเนี่ยคอนเซปต์ตีเนี่ยคอนเซปต์ตีก็คือ
อ๋อ ตายละไกลกัน โอ้ยงั้นเลิกเลย
จะเป็นการช่วยขายจะเป็นการช่วยขายไม่ได้รับซื้อไงพี่แล้วก็ค่อยแบ่งกัน
อืม อ๋ออยู่ทุ่งสงนะโอ้
ใช่ใช่จะเป็นลักษณะแบบนั้นกัน
อืมใช่นะ
ซึ่งเวลาจะรับเนี่ยเราก็ไม่ได้รับจนที่เราทำไม่ทันเราต้องรับใน
อืมใช่ใช่
rate ที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำของป้าแดงเสร็จเหมือนวันนี้ที่ตีไลฟ์ไปอะครับขายแบงค์10ทรงม้าไม่ผ่านใช้เนี่ยของป้าแดงเนี่ยของป้าแดง
เห็นผมเห็นคุณตีมีความสามารถอ่ะ
อาขอบคุณครับ
ที่ที่คุณตีเพิ่งลงครั้งสุดท้ายที่ขายเหรียญ1 บาทที่มีคุดหน้าคุดหลังที่ขายไปล้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราประกาศขายที่1 ล้านเพียงแต่ว่าเขาจะซื้อไม่ซื้อเราไม่ได้บังคับ ตีประกาศขายที่1 ล้านไงแต่ว่าตี
เอาเห็นคุณตีบอกว่าขายแล้วขายได้แล้วอะไร
ไม่นะครับบอกว่ายอมขายแล้วยอมขายแล้วที่1
อ๋อเหรอ
ล้านแต่ก็ว่าไม่ได้บังคับว่าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อ๋อยอมก็อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราอะเรายอมขายที่1
อ๋อ
ล้านไงพี่เราอะยอมขายที่ 1 ล้าน
แล้ว เขาต่อมาเปล่าคุณตีราคาเนี่ยเขาต่อมาหรือว่าเรายอมขายเอง
ยัง ยัง ยังไม่มีใครซื้อเลยพี่ยังไม่มีใครซื้อเลย
อ๋อครับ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 
เพียงแต่เราประกาศให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเหรียญนี้เราอยากขายล้านหนึ่งนะเออแต่เราก็ไม่ใช่โจรนะเราก็ไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้องซื้อหรือไม่ซื้อถ้าเขาพอใจซื้อเขาก็จะซื้อ
อ๋อครับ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  ครับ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 โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
เหมือนพี่มีที่ดินน่ะ เหมือนพี่มีที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยมีพวกไอ้นายหน้ามากดราคาขอซื้อแค่5
ครับเข้าใจเข้าใจละ
ล้านทั้งที่ราคาประเมินมันตั้ง8
อ่าใช่ใช่
ล้านอย่างเงี้ยพี่ตีไม่ค่อย
อ่า
happy กับพวกกดราคาไง
ใช่ใช่ แน่นอนเดี๋ยวพวกนี้เขาซื้อราคาที่ดินก็ซื้อราคาประเมินแล้วก็อาจจะบวกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะค่อนข้างยากหน่อย
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะมีไอ้พวกที่ว่าแบบกดราคาเลยไงพี่ตีไม่ค่อย happy ไงบอกไอ้พวกเหมือนร้านไอ้พวกแบงค์เหรียญนี่กันบางคนน่ะไปให้ร้านเขาสับโขกราคาตีก็ไม่ค่อย
อืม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 ครับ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 
happy ไงตีอยากให้ลูกค้ามาขายในช่องตีแล้วได้ราคาไงพี่
อ๋อครับ อ๋อใช่ใช่คือของคุณตีเนี่ยขายคนซื้อเลยไอ้
ใช่ใช่แล้วก็แบ่งกัน
ขายคนเล่นเลยแต่ถ้าไปขายตามร้านเนี่ยเขาจะกดราคาเพราะเขาจะไปขายกำไรต่อถูกไหมครับ
ถูกถูก ใช่ๆแต่ว่าตี๋ก็ไม่ชอบวิธีนั้นเพราะว่าลูกค้าอุตส่าห์เก็บมาถูกไหมพี่
อ่าเป็นอย่างนั้นนะ คือผมเบื่อ
ลูกค้า
คือผมเบื่ออย่างเดียวไปเนี่ยนะแต่ผมไม่ได้ไปเวลานะผมมันก็ชอบเรื่องอย่างนั้นผมไปพอเห็นคนเยอะผมก็กลับละ
อาโอเค
ผมก็ไม่ไปนั่งขอส่วนบุญเขาอะไม่เอาคือมันเยอะแล้วก็อีกอย่างคือ
<laughs>
เวลาเขาลงไลน์เนี่ยก็ลงไปเรื่องเป็นราวแต่เวลาของจริงแล้วมันไม่ใช่เลยตี
อืมครับเข้าใจครับเข้าใจ
มันคนละมันตรงข้ามกันเลย
อา
มันก็ คือจูงใจไง
อา
วิธีการ marketing เนี่ยมันจูงใจไงแต่ว่าของจริงแล้วมันไม่ใช่เลย
อาโอเคเหมือน เหมือนป้าแดงอะครับป้าแดงมาฝากให้ตี๋ช่วยไลฟ์ช่วยขายที่แบบ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางก็คือเหมือนกับว่าแบงค์10
อืม
บาทส่งมาไม่ผ่านใช้ของป้าแดงเก็บมา40ปีป้าแดงบอกว่าเฮ้ยขายให้หน่อยซิ100เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ยมันก็คือลูกค้าก็จะรับได้เป็นแบงค์10
อืม อืม
บาทไม่ผ่านใช้เลยอะพี่เห็นไหมมันป้าแดงปล่อยแค่100 เดียวแบบ100เดียวแล้วก็ฟรีส่งให้ด้วยแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยอย่างเงี้ยคือคนธรรมดาก็ซื้อลงเหมือนพี่เห็นเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วเขาไม่กลัวกันนะฮะไม่กลัวมันจะเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับเพราะว่าเก็บปลายทางลูกค้าแกะของดูก่อนได้ไงพี่
หรือยังไงฮะ อ๋อครับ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 
ถูกไหมฮะของช่องตีจะไม่มีใครโกงใครได้เลยช่องของตีจะไม่มีใครโกงใครได้เลยเพราะว่า1เก็บเงินปลายทาง2เวลาของไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้าก็แกะดูก่อนถ้าแกะปุ๊บเพราะกฎหมายมันอนุญาตให้แกะไงพี่ถ้าแกะดูใช่
อ๋อแล้ว ใช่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 กฎหมายก็อย่าให้แกะนะใช่ใช่ถูกถูก
อ่า แล้วก็พอลูกค้าแกะดูว่าเฮ้ยเป็นแบงค์10 บาททรงม้าจริงถูกไหมฮะแล้วเขาก็จ่ายเงินให้ขนส่ง100
นะ
เดียวก็จบเลย
อ๋อ
แต่ประเด็น
อ๋อบ้านคุณตีอยู่นครนะอ๋ออยู่ไกลนะ
ใช่ใช่แต่ประเด็นเดียวอ่ะพี่ตอนนี้ที่ลูกค้าตีบางคนยังขายไม่ออกเป็นเพราะว่าเขาเปิดแรงเกินเขาเปิดในราคาที่แบบตัวเองก็ซื้อไม่ลงตัวเองก็ซื้อไม่ลงเหมือนบางคนแบงค์10 ทรงม้าบางคนขาย100,000เราก็ไม่ว่าเพราะมันสมบัติเขาถูกไหมพี่แต่ว่าถามว่าเปิดราคานั้นแล้วใครจะซื้อลง
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่ ใช่ถูกต้องเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ โอ้ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ใช่แต่ของป้าแดงเนี่ยใหม่กิฟไม่ผ่านใช้ของป้าแดงใหม่กิฟไม่ผ่านใช้
ไม่ไหว ผมมีเยอะเลยแบงค์สิบแบงค์สิบส่งมาเนี่ยใหม่ๆทั้งนั้นเลยผมยังไม่อยากไป
อ่าเยี่ยมเยี่ยม แล้วพี่ ดีครับแล้วเนี่ย
มันบางทีก็ไม่ได้ราคา
ป้าแดงขาย
มันไม่ค่อยได้ราคานะ
ได้ ป้าแดงขาย100 เดียวพี่ว่าแพงไหม
นั่นน่ะสิมันไม่แพงอะแต่มันไม่ได้ราคาไงนึกออกไหมคุณตี
เออ ไม่แพง แล้วก็ฟรีส่งด้วยโอเคไหม
เออ
แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วย
คล้ายๆว่ามันก็ไม่แพงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ราคาแต่ว่าพอไปเจอไอ้ประเภทแบบลงลายเพื่อจะเป็น
พี่ อ่า
marketing การขายเพื่อจะชักนำให้คนเข้าไปดูเนี่ย
ไอ้พวกนั้นโจรพี่
โอ้ยเละเทะหมดเลยตลาดตอนนี้
ไอ้พวกนั้นโจรหมดเลยพี่ไอ้ที่ชวนพี่ไปคุยส่วนตัว
เออตลาดตอนนี้เละหมดเลยคุณตีเละเทะหมดเลย
ไอ้พวกนั้นคือโจรนะพี่ที่ว่าชวนพี่ไปคุยส่วนตัว
นั่นแหละสิ
ไอ้นั้นคือโจร
นะใช่ถูกต้องใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า โอเคเพราะฉะนั้นนะครับพี่เดี๋ยว
โอเคโอเคเอาละขอบคุณมากคุณตีอุตส่าห์โทรกลับมานะ
ยินดีครับพี่
เดี๋ยวยังไงผมจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ตีจะโทรกลับ
ต้องสะดวกก่อน
ตีจะโทรกลับทุกสายเวลาว่างปุ๊บก็จะโทรกลับทุกสายพี่
อ๋อดีมากดีมากขอบคุณมากคุณตีขอบคุณมากเออถ้าทำธุรกิจกันอย่างเงี้ยมันก็โอเค
<laughs>
happy นะ
ได้ครับยังไงแต่ว่าถ้าจะฝากขายต้องรอให้ตีเคลียร์สองเจ้านี้ให้จบก่อนนะครับ
โอเคครับครับ อ๋อได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวยังไงก็ขอค่อยประสานกันอีกทีคุณตีนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากคุณตีขอบคุณมากขอบคุณมากโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่างที่บอกนะครับทุกอย่างขายได้จริงนะครับเหมือนป้าแดงนะป้าแดงขายที่ใบละ100 เดียวฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางเพื่อนๆสนใจก็พิมพ์คำว่ารับใต้คลิปนะครับหรือนะครับจะทำอย่างไรดีอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครฟังมาถึงจุดนี้นะถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้โอเคเดี๋ยวตีจะให้เพื่อนๆนะครับติดต่อกันได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนนะครับวิธีการติดต่อนะครับเพื่อนๆก็แคปภาพเก็บกันไว้ก่อนได้เลยนะครับแคปภาพนะครับเก็บกันนะครับไว้ก่อนได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนาะที่แบบว่าสะดวกนะครับที่จะชำระเลยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆท่านไหนเนาะสะดวกนะครับจะชำระเลยนะครับก็สามารถแคปภาพด้านนี้ไว้ได้ด้วยนะครับสามารถนะครับแคปภาพนะครับ ไว้ได้เลยนะครับแคปภาพด้านนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับไม่ยากเลยนะครับนะครับเป็นสินค้านะครับที่มีต้นทุนจริงเพราะว่าป้าแดงเนาะเก็บไว้10 บาทโดยไม่ผ่านพับไม่ผ่านใช้เนาะเมื่อ40 ปีที่แล้ว40 ปีที่แล้วนะครับทองคำนะครับบาทละประมาณ 3,000 บาททุกวันนี้ทองคำเกือบบาทละ 60,000 อ่ะราคาคู่ควรกับแบงค์นี้จริงๆก็ควรจะอยู่ที่ประมาณใบละ200 บาทครับจริงๆแล้วควรจะอยู่ที่ราคานะครับที่200 บาทแต่ถ้าขาย200 บาทก็จะช้าไปถ้าขาย200 บาทก็จะช้าไปนะครับป้าแดงจึงขายนะครับ100 เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ100 เดียวครับฟรีส่งครับเก็บเงินนะครับที่ปลายทางให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากซื้อนะครับก็ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับทำตามเนาะขั้นตอนนี้ได้เลยครับ100 เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ100 เดียวครับฟรีส่งครับเก็บเงินนะครับที่ปลายทางนะครับต้นทุนนะครับบวกด้วยเวลานะครับไม่แพงเลยนะครับสำหรับ100 เดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการก็สามารถนะครับระบุมาได้เลยนะครับไม่จำ